ตอนนี้แนวโน้ม ที่ลดลงนี่เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขื่อน สิริกิติ์เขาลดปริมาณน้ำลงหรือเปล่า
มันยังทรงๆอยู่ครับพอครบกำหนดวันที่3แล้วเนี่ยตอนนี้ชลประทานเนี่ยได้ประสานกับเจ้าหน้าที่
น้ำ เนี่ย
ที่วัดโพยังอยู่ ของไอ้ อาจารย์สองอันซึ่งมันมีโอกาสที่จะพัฒนาเป็นแบบคล้ายๆหนองฟ้าคือเป็นดีเพรสชั่น เป็นว่า ไร
แนวทางแก้ไขก็คือตอนขณะนี้เนี่ยเราได้เตือนพี่น้องประชาชนโดยมีการ ขึ้นธงสีส้มนะครับธงสีส้มเนี่ยก็เป็นการเตือนว่าระดับน้ำไม่เกิน 8 เมตรเศษจนพิษณุโลกเนี่ยก็คือจะรักษาระดับน้ำเนี่ยก็อยู่ประมาณ 95 ล้านลูกบาศก์เมตรอ่างเนี่ยออกลงสู่แม่น้ำน่านนะครับก็จะทำให้ ปัญหาเรื่องของ การระบายน้ำหรือว่าน้ำล้นตลิ่งเนี่ยมันลดลงนะครับ แล้วก็การระบายน้ำมันไม่ เหตุที่มันระบายน้ำไม่ทันเพราะว่าแม่น้ำน่านสูงปั๊บเนี่ย พื้นที่ที่ฝนตก ปกติน้ำทุ่งนะครับน้ำทุ่งมันก็จะลงไหลลงแม่น้ำน่านแม่น้ำน่านเขาเรียกว่าแม่น้ำท่าใช่ไหม มันก็ลงไม่ได้ เนื่องจากแม่น้ำน่านสูงน้ำทุ่งที่มันท่วมขังอยู่ที่นาต่างๆตอนนี้มันไม่สามารถลงแม่น้ำน่านได้มันก็เลยจะเกิดช่วงลุ่มต่ำอยู่ ไหลสู่ไหล คราวนี้ถ้าแม่น้ำน่านเราลดระดับลงเมื่อไหร่น้ำทุ่งก็จะลดด้วยครับเพราะมันจะ ทิศทางก็จะไปลง
ลดลงนะท่านผู้ว่าบอก
ช่วยกันเนาะ ตรงนี้เราก็จะ พอขอบเสร็จเราจะไป ที่ลงที่ลุ่มต่ำนะครับ กันท่อด้วย ของอาจจะ ก็บริการชุมชนด้วยหมายถึงว่าบริการชุมชนที่มันน้ำเข้า บ้านแล้วแล้วก็ตรงนี้ เราผสมกันนะ เรียบร้อย ไปหมดเลยเดี๋ยวอุดมมันท่วมอยู่แล้วนะ อุดมต้องผันน้ำ แต่เขามีบ่อพักน้ำแต่ว่า ก็